สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer 369ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีมิถุนและลัคนามิถุนสามารถฟังได้ทั้ง2รูปแบบครับก่อนอื่นก like, go share, go subscribe, subscribe, ดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกระช่องช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดูส่วนตัวสามารถอัลละอดีมาที่ Believer 369ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้อัลลาอดีมาถามค่าครูได้ครับตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้2ต่อ ในปลายเดือนกันยายนเริ่มต้นตั้งแต่วันที่20ถึงวันที่30 กันยายนไปที่30กันยายนเป็นวันสุดท้ายครับอัลลาอดีมาทําค่าครูได้ก็จะได้าไราคาพิเศษลดให้2ต่อครับเหลือเวลาอีกแค่4วันเท่านั้นโค้งสุดท้ายแล้วครับคลิปนี้เป็นการพยากณ์เดือนตุลาคม2568ซึ่งเป็นเดือนที่10ของปีมีการโคจรยกยาราศรีทั้งหมด5ดวงแต่มีการทันสิทธิ์ของดวงดาวทั้งหมด6ครั้งมันเยอะเกินไปขออน,นุญาตแบ่งเป็นสอพีแล้วกันครับอ p พี EP นี้เป็น e ีแรกเดี๋ยวจะมีอ p ีที่2ตามมาเนาะอีกไม่นานก็จะขึ้นททีี่่2 2แล้้ววนักกก็ฝาาตติตดดมย ผู้ที่เกิดราศีมิถุนดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับลาคณามิถุนทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือลและทางราศีราคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีมิถุนตรงนี้ครับเนื่องจากผมเพิ่งหายป่วยเนาะอาจจะเ,เสียงไม่ค่อยชัดเจนไม่ค่อยดังมากนะครับขออภัยในที่นี้ด้วยเพราะว่ายังไม่หายดีร้อยเปอร์เซ็นะครับแต่ว่าดีขึ้นมากแล้วเนาะก็บอกไว้ก่อนว่าทําดีที่สุดแล้วนะครับผู้ที่เกิดราศีมิถุนแล้วมาดูกันเลยนะครับอันดับแรกดูที่ดาวประจําตัวกันก่นกอน,อนคือดาวพุธครับ ดาวพุธขณะนี้โคจรอ,อยู่ในเลนปุตตะราศีตุลน,นะครับไม่มีตําแหน่งอยู่ในตําแหน่งราศีตุลน,นะครับไม่ดับหมายถึงดาวประจําตัวไม่มีตําแหน่งนะครับตนุไปสถิตที่เลนปุตตะเนะาะตนุปุตตะเนี่ยนะครับจะมีความหมายของคําว่าเจ้าโปรเจกต์นะครับคําว่าเจ้าโปรเจกต์เนี่ยหมายความว่าปุตตะมันคือความแรงบันดาลใจมันคือแรงบันดาลใจหมายถึงอยาก อยากจะทํานูน่นอยากจะทนี่เห็นไอ้นั่นก็อยากจะเป็นไอเดียเห็นไอ้นี่เป็นไอเดียก็อยากจะทํานะครับก็อยากทาทานู่นทํานี่ทํานั่นอยากทําไปหมดรู้สึกว่าทุกอย่างมันคือสิ่งที่เราต้องการอยากจะทํานะครับคาว่าปุทตายังหมายถึงความอยากได้ด้วยนะครับคำว่าอยากเนี่ยหมายความว่าคือมนุษย์เราอะลรยสิ้นความอยากบนโลกใน,นียเกิดมาทุกคนมันอยากอยาก,ยากมีชีวิตอยากมีชีวิตที่ดี อยากมีเงินทองอยากร่ำอยากรวยอยากมีกินมีใช้อยากมีเพื่อนที่ดีอยากมีแฟนที่ดีเห็นไหมครับเขาว่าอยากเนี่ยมันคือพบเรบปุตตะเลยมันคือสร้างสร้างอะไรบางอย่างขึ้นมาเพื่อเป็นสิ่งที่เป็นน้ำหล่อเลี้ยงจิตใจของมนุษย์เรานะครับภพปุตตะเนี่ยมันหมายถึงความสมหวังสิ่งที่เราคาดหวังแล้วมักจะได้สมหวังก็จะเป็นภพปุตตะแต่หมายถึงว่าดาวปุตตะต้องดีนะครับ ก็คือหมายถึงดาวสุกเนี่ยต้องดีถ้าดาวสุกดีเนี่ยก็จะหมายถึงสมหวังถูกใจชีวิตนี้มักจะมีแต่เรื่องสมหวังมากเลยอ่ะแต่คนที่เกิดมามักไม่ค่อยมีความสมหวังในชีวิตอย่างผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความสมหวังปุตตะแต่ว่าเสียแล้วนะครับปุตตะเสียถ้าปุตตะเสียเนี่ยชีวิตเกิดมาไม่ค่อยไม่ค่อยมีความสุขเกิดมามักจะไม่ค่อยได้อะไรได้ดั่งใจสักเท่าไหร่เอออยากรวยมันก็ไม่รวยสักทีอยากมีคู่มันก็ไม่ได้สักที อยากมีคนที่ดีอยู่เคียงข้างก็ไม่มีใครสักคนเนี่ยมันก็จะเป็นพบปุตตะก็หมายถึงความไม่สมหวังนะครับคือหมายถึงปุตตะเสียนะครับดังนั้นเราดูที่พบปุตตะได้เลยทีนี้พอดาวพุธเนี่ยนะครับมาตกเรือนปุตตะเนี่ยก็หมายถึงความคาดหวังเยอะเกินไปนะครับมันเลยทําให้บางทีอาจจะต้องเพาๆหน่อยอย่าเพิ่ฝันจินตนาการเกินเหตุเพราะว่าเรากําลังตก หลุมพางความเป็นโลกมากเกินไปโลกใบนี้ยมันสร้างสรรค์ความสวยงามมนเยอะเนาะคือแบบเออดอกไม้ก็สวยทะเลก็สวยป่าเขาก็สวยอ,อนู่นก็สวยนี่ก็สวยมนุษย์ก็สวยคนก็สวยทุกอย่างมันสวยหมดอะ่ะอืมมันก็เลยทำให้เราหลงหลงไปกับโลกมันก็เลยทำให้เราอาจจะผิดหวังได้ง่ายมากก็ต้องมาระวังตรงจุดนี้นะครับ ทีนี้ตนุปุตตะและยังพันธุปุตตะด้วยพันธุปุตตะหมายถึงความคาดหวังที่อยากจะได้บ้านหลังใหม่นะครับพันธุปุตตะพันธุคือบ้านปุตตะคือใหม่ก็แปลว่าจะได้บ้านหลังใหม่มีการเซ็นสัญญาครับอาทิตย์กุมกระดาวผุดนอนแต่เดี๋ยวอาทิตย์มาเลยสุดท้ายเดี๋ยวค่อยว่ากันมีเกณฑ์มีเกณฑ์ก,การเซ็นสัญญาจะได้บ้านนะครับก็ถือว่าอ่ะโอเคดีความมั่นคงของคน,คนมิถุนกำลังมานะครับก็ยินดีด้วยในสิ่งดีๆเพราะพ่าสิริก็เข้าเรือนการเงินแล้วด้วยเนาะ นี่ดาวพฤหัสดีดวงแรกย้ายเข้าสู่ราศรีกรกฎ2ตุลาคม68นะครับเข้าสู่เรือนการเงินนะครับก็หมายถึงคนมิถุนจะเฟื่องฟูเรื่องเงินทองทับลักก็ดีเรือนการเงินก็ดี2เดือนครึ่งตั้งแต่2ตุลาคม68ถึง23ธันวาคม68นะครับอันเนี้ยมาแค่ชิมลางก่อนแต่เดี๋ยวเขาจะกลับมาอีกรอบหนึ่งในกลางปีหน้านะครับถอยหลังกลับไป23ธันวาเนาะ ก็จะกลับมาอีกทีคือกลางปีหน้านะครับหกเก้านะดังนั้นคนราศีมิถุนก็จะเฟื่องฟูเรื่องการเงินอีกรอบหนึ่งนะครับรอบนี้มาแค่คัได้กันอะไรชิมลานเออให้รู้สึกว่าฉันมีสิทธิ์จะได้เงินเพิ่มนะครับมีเงินมีทองช่วงข,าข,งงงงขาขึ้นเรื่องเงินทองนะครับคนมิถุนเป็นเรื่องขาขึ้นเรื่องเงินทองจําไว้นะครับดาวพฤหัสทับหลักใครเนี่ยเมื่อทับปีนั้นเนี่ยคุณเตรียมตัวตั้งแต่ปีที่มันทับเนี่ยครับ นับไปเลย5ปีมันจะเป็นปีที่ดีมากๆของคนราศีต่างๆที่ดาวพฤหัสทับหลักเช่นคนพิถุนเป็นคนโชคดีที่สุดที่มีดาวพฤหัสทับในปีนี้แล้วก็กําลังจะปีหน้าปีถัดๆไปจนถึงเรือนปุตตะราศีตุลเนี่ยมันดี5ปีเลยเห็นป่ะดาวพฤหัสให้ผลที่ดี5ปีแต่มันจะต้องเล็งกับเสากลาหูในนั้นปีนั้นจะเป็นปีที่เสียมันจะมีปีที่เสียอายุหนึ่งปีนะครับที่ที่ต้องระมัดระวังก็คือราศี โอ้อาจจะสองเลยด้วยซ้ำนะครับดูก่อนนะถ้าเผื่อดาวซีมันเล็งราหูก็จะเสียแต่เสียครึ่งเสียครึ่งได้ครึ่งแต่พอเล็งกับดาวเสาร์เนี่ยในอีกปีในหน้าปีถัดไปอีกสามปีปีที่สามนะครับเป็นปีที่ต้องระวังถ้าอยู่ในราศีกันเพราะว่าดาวพระศดีในราศีกันจะเล็งกับดาวเสาร์ที่อยู่ในราศีมีนนะครับอันนี้คือปีที่หลายที่สุดที่ต้องระวังเรื่องการเงินนะครับโอเคอันนี้เตือนล่วงหน้าไว้เลยนะ ทีนี้ดาวพฤหัสเรือนการเงินเนี่ยมาจากเรือนปัตตานีกับเรียนกรรมะซึ่งเป็นเกณฑ์ลักษณะทั้งคู่เข้าสู่เรือนการเงินถือว่าตีมากปัตตานีกระดุมพะจะได้ตังจากคู่กรณีคู่กรณีนะคู่กรณีหมายถึงคู่รองหุ้นส่วนคู่ค้าคู่ลงทุนคู่กรณีคู่เซ็นสัญญาและก็แม้กระทั่งคู่ศัตรูเรายังได้เงินเลยเ่าหมายความว่าคู่กรณีเช่นแต่คู่กรณีต้องระวังอย่างหนึ่งบางทีรถมันเฉียวมันชนกันแต่เราจะได้เงินประกัน นะครับแต่หมายถึงว่าได้ไดเงินมาซ่อมแต่มันก็ต้องสูญเสียรถลําบากที่ต้องไปเข้าอู่เข้าซ่อมก็จะว่าครับเอออันนี้ก็เป็นคือเราได้จริงแต่มันไม่ได้แปลว่ามันจะดีสักทุกเรื่องนะครับบางทีมันเป็นทุกขลาบนะครับคาว่าทุกขลาบหมายความว่าเออรถเฉียวรถชนมีคนออกตังให้แต่เราก็ต้องเสียโอกาสที่จะต้องใช้รถเนี่ยครับเพราะบางทีเรามีรถคันเดียวถูกปะพอเอารถเขา้าศูนย์ซ่อมเป็นไงลนะ่ะก็ต้อง นั่งรถประจําทางรถอะไรเงี้ยมันมันก็วุ่นวายเนาะเออก็ทําให้การงานการไปทํางานมันเป็นเรื่องยากลําบากก็เป็น,ปนไปได้นะครับก็ะมัดระวังเอาไว้นะครับโอเคทีนี้ดาวกรมมะกระดุมภะแปลว่าเป็นช่วงขาขึ้นของการงานแปลว่างานทําอะไรก็จะแต่แต่แตยางงี้นะทุกคนอย่าอย่าหลงเลยไปกับภาพมายาที่เห็นคือด้วยเศรษฐกิจตอนนี้นะครับเศรษฐกิจของประเทศไทยเราเนี่ย มันแย่เพราะว่ามันยังไม่ไฮซีซันเนาะเดี๋ยวเดียวตุวลาคมปลายเดือนก็น่าจะเริ่มดีเพราะว่าเป็นไฮซีซันเนาะก็น่าจะเริ่มดีขึ้นแต่ก็อย่าหวังคาดหวังไว้เยอะ,อะนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจตอนโลกอะโลกเอาโลกเลยนะโลกใบนี้เนี่ยเศรษฐกิจแย่มันมันไม่ใช่จังหวะที่ดีมากดัานนั้นเนี่ยตอ่อให้เราดวงดียังไงก็จะดีไม่สุดดีไม่เต็มร้อยนะครับอันนี้ก็ต้องเข้าใจแต่ดีก็ดีกว่าชาวบ้านแล้วเข้าใจป่ะดีกว่าชาวบ้านเขาแล้ว ก็เอาเป็นว่าดีในช่วงขาลงของโลกก็ไม่เป็นไรก็ดูว่ามันก็ยังมีอะไรดีๆต่อเนื่องไม่สะดุดเข้าใจไะครับแต่จะหวังให้เลิศเลอเพอร์เฟกมันก็คงไม่มีดังนั้นเนี่ยก็ทําใจนิดนึงนะครับว่าเออโลกก็ยังไม่ดีเมืองไทยก็ยังไม่ดีเศรษฐกิจยังไงต่อให้เราดีก็ดีได้แบบเอาตัวรอดได้แต่ไม่ได้หมายถึงจะต้องดีแบบเฟื่องฟูดีแบบที่สุดในชีวิตฉันเออมันก็ไม่ใช่เนาะ ก็ไม่ต้องหวังขนาดนั้นเพราะคุณผิดหวังแน่นอนนะครับดวงเมืองกาลังจะดีแล้วนะแต่ว่าเป็นหลังสงการปีหน้านะครับเพราะว่าดาวอาทิตย์จะออกจากตําแหน่งโลก,กาพินานดาวประจําตัวนะครับดาววันเกิดดาวมันเกิดดาวมันเกิดดวงเมืองเกิดาอาทิตย์ดวองอาทิตย์เนี่ยเป็นโลก,กาพินานปีนี้ mm. ก็เลยทําให้สรารพัดเรื่องเนาะไม่ว่าจะเป็นข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชาอันนี้ที่คือแรงสุดละแล้วก็มีเรื่องสรารพัดเนาะาหลุมยุบมี นายกใช่ไหมครับวุ่นวายนะอันเนี้ยมันมีเรื่องแบบเยอะมากอ่ะแล้วมันยังไม่หมดด้วยถึงกลางปีหน้าก็คือสงกรารนะครับไอ้ไม่ได้พูดให้กลัวนะแต่พูดให้ตระหนักนะครับว่าเออเรื่องลายๆมันอาจจะยังเกิดขึ้นอีกได้อีกนะครับแล้วก็มีแผ่นดินไหวด้วยก็รวมอยู่ในนั้นด้วยนะครับก็โอ้มันมันเยอะจริงๆนะแต่เอาเป็นว่าอย่าตกใจดวงเมืองจะเป็นยังไงก็ช่างแต่คนมิถุนก็รอดเพราะว่าดาวพฤหัสเดินดีนะ แล้วก็ดาวประจําตัวตกตําแหน่งที่ดียังไงก็รอดอยู่ไม่ต้องกลัวนะครับต่อให้ดวงเมืองจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวโชคลาวเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเพราะพระหัสถดีจะมาทับจันละในเดืนเอนพันธุของดวงเมืองแปลว่าเศรษฐกิจดวงเมืองกำลังจะดีนะครับกำลังจะดีแต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้นะครับทีน,นี้ดาวศุกร์ดวงที่2ย้ายเข้าสู่ราศีกัน์สิบเตุลาคม68ดาวศุกร์โคจรจากราศีสิงห์เข้าสู่ราศีกันพบพันธุอยู่ในเกณฑ์ลัคนา ดูเหมือนจะดีนะครับแต่ดาวสุเป็นนิดครับนิดเนี่ยหมายถึงความอ่อนกําลังของดาวม,มันเป็นดาวไกลโลกนะครับทําให้อิทธิพลส่งมายังโลกน้อยดังนั้นเนี่ยดาวสุกเนี่ยมันเป็นวินาศกับเป็นพุทธพุทธพันธุจะได้บ้านหลังใหม่เมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะวินาศพันธุจะหมายถึงมีการย้ายเปลี่ยนแปลงจุดเดิมหมายความว่าคุณอาจจะได้ไปอยู่ที่อื่นไม่ใช่ที่ไม่ใช่ที่ที่อยู่ณนะปัจจุบัน จะมีการเปลี่ยนแปลงอาจจะหมายถึงการขายบ้านได้ซื้อบ้านใหม่อย่างงี้ครับอ่ะก็มีเกณฑ์ดีๆก็แปลว่าอาจจะต้องย้ายนะครับคือมีเกณฑ์ได้บ้านหลังใหม่แต่ต้องย้ายอ่ะก็เลือกเอาจะเอาบ้านหลังใหม่ไหมถ้าเอาก็ต้องย้ายแต่ถ้าไม่อยากย้ายก็ไม่ได้บ้านหลังใหม่นะครับอันนี้ก็แลกกันเอาเนานะก,ก็ก็เป็นลักษณะของการที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงแต่จะได้บ้านหลังใหม่นะครับจะได้ที่อยู่ใหม่แต่ไม่ใช่ทุกคนนะอันนี้ต้องไปดูพื้นดวงด้วยว่าพื้นดวงของคุณเนี่ย พื้นวัสนาเขาให้มาตอนนี้หรือเปล่าหรือให้มาตอนอื่นถ้าตอนอื่นก็ไม่ใช่ตอนนี้ก็ก็ไม่ต้องไปคิดไปหวังมันมากว่าเราจะได้บ้านตอนนี้ไม่ใช่ว่านักพยากรณ์พูดอะไรก็จะต้องเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์มันไม่ใช่มันอยู่ที่ว่าดวงของเราอะ่ะมันให้แล้วหรือยังมันเหมาะหรือยังมันมันถึงเวลาหรือยังที่คุณจะได้ในสิ่งนั้นอันนี้ต้องดูพื้นดวงด้วยนะครับอันนี้ไม่ได้ไม่ได้แก้ตัวนะแต่ว่ามันเป็นจริง,รงเพราะว่าพื้นดวงของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน คนเราได้อะไรไม่เหมือนกันเพราะดวงชะตาไม่เหมือนกันเข้าใจไหมครับคนเราเกิดมาอายุต่างกันคนเกิดก่อนดวงดาวเคลื่อนก่อนใครเกิดที่หลังดาวก็อยู่ข้างหลังดังนั้นเนี่ยมันจะเหมือนกันได้ยังไงเป็นไปไม่ได้เข้าใจไปครับเราต้องเข้าใจความจริงก่อนก่อนจะดูดวงต้องรู้เกี่ยวกับความจริงก่อน c o อมันเซนต์ต้องมีนะครับดวงชะตามันกําหนดมาแต่ไม่ได้แปลว่ากําหนดทุกอย่างกําหนดมาว่ามันจะมีเกิดเรื่องอันนี้มันบอกไว้ก่อน มันเตือนนะครับมันบอกมันเตือนเราเราอ่านดวงเนี่ยแต่มันจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงอยู่ที่การกระทําของมนุษย์มนุษย์เราเนี่ยต่อให้ดวงไม่ดีแต่เราพยายามอ่ะมันก็ได้ครับแต่ว่าถามว่ามันก็ลูกผีลูกคนนะนะแต่ก็ได้แต่ถ้าบอกว่าดวงบอกว่าได้แต่เราไม่ทําอะไรเลยนั่งรอสิ่งที่คาดหวังจะมามีอะไรตกจากฟ้ามีอะไรผุดงอกมาจากดินไหมครับไม่มีทองต้องขุดไม่มีมันงอกขึ้นมาบบนดินเนาะ ต้องไปล่อนเอาแล้วก็น้ําฝนตกมาจากฟ้ามันก็ไม่มีประโยชน์ถ้าคนใช้ไม่เป็นแต่ถ้าคนที่เอาไปใช้ประโยชน์ได้อะน้ําฝนก็คือสิ่งที่มีค่าเพราะถ้ามันตกในพื้นที่ที่เป็นที่ที่มันโอเคที่มันดีก็แปลว่ามันคืออุดมสมบูรณ์พืชพันธุยาหารก็จะงอกงามถูกปะมันหมายถึงผลพลอยได้แต่ว่าถ้ามันไปตกในถ้ามันไม่ตกมันก็จะแห้งแรงเป็นแอฟริกาเห็นไหมครับก็คือพวกนี้ว่าพืชพันธุยาหารจะกินยังไม่มีเลย ไม่มีแม้กระทั่งน้ำจะบริโภคไม่มีแม้กระทั่งพืชพันธุ์ที่จะบริโภคเขาต้องกินดินนะครับดินที่ตากแดดน่ะมันแห้งๆอะ่ะแล้วก็มากินเงินคุณคิดดูว่ามันน่ารันทดแค่ไหนที่ต้องกินดินเป็นอาหารนั่นแหละครับนี่นคือแอฟริกาเห็นไหมดังนั้นเนี่ยถ้าใครเข้าใจสิ่งที่ตกมาจากฟ้าแต่มันอาจจะไม่มีค่าในบางคนเพราะน้ําฝนมันเยอะแยะมันจนแบบจะท่วมอยู่แล้วถูกไ่ะครับพายุเนี่ยมาเข้าบ่อยมากเลยเข้าปีนี้เข้าบ่อยมากเพราะอาจจะเป็นอัน ลานยานะครับคือหมายถึงว่ามันกําลังเปลี่ยนเป็นลานญยาที่จะเข้าฤดูหนาวปีนี้ก็น่าจะหนาวอีกนะครับอ่ะประมาณนี้ทีนี้ดาวศุกร์เนี่ยโคจรอ,อยู่ในตําแหน่งพันธุวินาศพันธุก็ต้องมีการทิ้งถิ่นฐานทิ้งสิ่งเดิมๆแล้วก็จะได้สิ่งใหม่ๆอ่ะก็อย่ากลกัวการทิ้งเนะาะอทิตย์เข้าสู่ราศีตุ18ล18ตุลาคม68ดาวอาทิตย์ย้ายจากราศีกันเข้าสู่ราศีตุลเป็นนิดอีกดวงศุกร์ก็ สุกก็นิดอาทิตย์ก็นิดนะครับแปลว่าการเดินทางต่างถิน่นการไม่ได้อยู่ถิ่นเนี่ยนิดเนี่ยอาทิตย์ก็เหมือนกันนะครับศาชะปุต,ตะจะได้เพื่อนใหม่สังคมใหม่ๆอ่ะแปลว่าคนราศีมิถุนตกตําแหน่งการเปลี่ยนแปลงดาวบริเตยูกะดาวเกตอยู่ในเดือนวินา็นเจ้าแห่งทัดลมเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ดังนั้นเนี่ยคนมิถุนยังเปลี่ยนแปลงได้อีกเรื่อยๆถึง3ปีครึ่งเลยทีเดียวมันยังมันยังไม่เสถียรดังนั้นคนมิถุนเนี่ยเวลาจะเปลี่ยนอะไรอย่าเปลี่ยนอะไรที่มันมั่นคงมากเกินไปนะเปลี่ยนแล้วแบบเเตตต็มปลี่่ยนอ เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกอะไรแบบนี้ดังนั้นเนี่ยก็เอาเป็นว่าบางทีอาจถ้าเปลี่ยนใหญ่ๆเปลี่ยนแบบเปลี่ยนลกละากเปลี่ยนทินฐานเปลี่ยนคือหมายถึงว่าตอนนี้อยู่กรุงเทพอาจันไปหากินใหม่ที่เชียงใหม่แล้วกันอันนี้คือเปลี่ยนใหญ่แล้วอาจจะไม่เปลี่ยนแล้วแต่คนที่เปลี่ยนเล็กๆน้อยๆเปลี่ยนเป็นว่าเล่นเลยครับเพราะดาวฤตษอยู่อยู่ในเดือนวินาศมันก็จะพลิกผันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเข้าใจปะครับดังนั้นเนี่ยก็เอาเป็นว่า เปลี่ยนใหญ่ๆก็เปลี่ยนไปเถอะเปลี่ยนแล้วดีจำไว้นะคนมีถุนเปลี่ยนแล้วดีไม่ต้องกลัวการเปลี่ยนแปลงนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่องชาแนลของเราดีนะครับขอบคุณครับ